ครับผมสวัสดีครับคลิปนี้นะครับก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ อยู่กับสหายสายช่างนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมา บอกเทคนิคนะครับในการเก็บสายนะครับ เวลาเราดึงนะครับเพื่อนๆนะ อันนี้ก็จะเป็นของ เลื่อยยนต์นะครับ เห็นไหมครับ เครื่องตัดหญ้าก็เทคนิคเดียวกันนะครับเพื่อนๆเครื่องตัดหญ้าก็จะใช้เทคนิคเดียวกันแบบนี้นะครับ มาดูนะครับเวลาดึงนะครับอ่า นะครับ สายจะเข้าไม่สุดแบบนี้นะครับทำงานได้นะครับเนี่ยดึงได้นะครับสตาร์ทได้นะครับ แต่สายไม่สุดนะครับเพื่อนๆมาดูวิธีนะครับ ผมจะทำการแก้ไขยังไงนะครับ มาดูนะครับวิธีแก้ไขนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นสายตรงนี้ไหมครับเนี่ย สายตรงนี้นะ ผมจะทำการนะครับใช้ ใช้คีมนะครับเพื่อนๆนี่ ใช้คีมหนีบสายขึ้นมาแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเวลาเราดึงนะครับ ดึงมาทางนี้ใช่ไหมครับ ก็ดึง มาให้ถึงร่องเพื่อนๆเห็นร่องไหมครับเนี่ยร่องตรงนี้นะครับผม จากนั้นนะครับ สายเกี่ยวเข้ามาตรงร่องนะครับ เพื่อนๆหมุนไปทางนี้นะครับหมุนไปเรื่อยๆนะครับ หมุนไปเลยนะครับ หมุนไป หนึ่งรอบสองรอบสามรอบก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับเนี่ย ผมก็จะหมุนไปแบบนี้ แล้วก็นำสายหมุนคืนมาแบบนี้นะครับ ไปแบบช้าๆเลยนะครับเนี่ย หมุนมาแบบนี้นะครับ จากนั้น เพื่อนๆดึงตรงนี้นะครับเนี่ยดึงสายนี้นะครับ ดึงให้ตึงนะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ ดูนะครับ อ่านี่ไงครับ เรียบร้อยนะครับผม อ่าเรียบร้อยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ ชิดสนิทเลยนะครับเนี่ย อ่าสายเข้าชิดสนิทนะครับ ดึง ปล่อย อ่า ดึงปล่อยนะครับ ดึงปล่อย ดึงปล่อยนะครับเนี่ย นะครับ ดึง ปล่อยนะครับโอ้สายติดดึงปล่อย ดึงปล่อยแบบนี้นะครับผมอ่า เห็นไหมครับ เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆนะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ